วัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ มาตอนแบบนี้เป็นแห้งเห็นอันหัวเน่งคักเนาะปิดอันนี้บ่นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกที่นะว่าจะเป็นต้องว่าฝรั่งเศสเนาะมาเดี๋ยวเซมาเลิศโปนะสินค้าที่เป็นเหล็กแหนบนะคะตีเราขึ้นรูปนะคะชุดน้ำมันตามสูตรของช่างนะคะ แพงบ่แพงนะมันขึ้นอยู่ตามขนาดแบบมีดด้วยนะคะลูกค้านะบ่แม่นว่าสิแพงทุกแบบนะ แล้วก็แพงแพงกับมีนะคะ มาเอามาให้เล่มนี้เลยเอามาแค่มีดนะคะนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ สันหนาตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งความชัวร์นะคะ สิบสองจุดห้า นะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนาตัวนี้จะอยู่ที่ หก มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ ห้าจุดห้า นะคะ มา เดี๋ยวจุดใช้เบิ้งก่อน กาดทองเหลืองนะคะ ปิดท้ายทองเหลือง กาดทองเหลืองว่าพิษเดี๋ยวจุดให้ดูนะ มันเป็นลายตรงนี้ ที่ลายตรงนี้ที่เห็นไม่ใช่ลายแตกนะคะ ลูกค้า เช็คแล้วนะคะ ไม่ใช่ลายแตกนะคะ เป็นลายการเฮ็ดเฮ็ดใบมีดนะคะ แล้วมันคล้ายๆพ่อว่าเดี๋ยวว่าเฮ็ดใบมีดคัดอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันมีปัญหาอย่างนะคะมาบันทึกนะคะ มามาจัดให้เฉพาะมีดนะคะ ไม่มีฝักนะคะ สองพันบาทถ้วน รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะจ๊ะ มาเล่มที่สองปุ๊บ สิบสองนิ้วเหมือนกันนะคะ งานหินเจียนะคะ ถ้าเป็นลายใบมีดอย่างนี้นะคะ จะทำยากหน่อยเนาะ <laughs> จะทำยากหน่อยนะคะ เพราะช่างบอกไว้แล้วจะทำยากหน่อยนะ นะคะ สิบสองนิ้วนะคะ อันนี้เพิ่งมันมานะคะ ทักไลน์มาเลยนะคะ
อะไรห่วง
นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ยาวสุดนะคะ จะอยู่ที่เท่าไหร่ก็ลืมเลยนี่
สิบสอง
ถ้าถึงนี่อ่ะ สองจุดห้า นะ ถ้าถึงนี่ สองจุดห้า นะคะ เนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ
ยำมะม่วง
ซาโบะความสันหนาหกมิลนะคะ มา
อะไร
มาแม่จัดลดให้อ่ะ
เออยำมะม่วง
หนึ่งแปดเก้าศูนย์
ไหมมะม่วงเปรี้ยวมา
เดี๋ยวมาเอาไปคุกคุกคุกก่อนนะไหม มาเล่มนี้แบบนี้เล่มที่สามลำกั้นนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะให้สไตล์แบบลำกั้นขายดีไหม แต่ว่าอาจจะจะไม่ทำแบบสุดติ่งให้แบบนี้นะ นะคะ
คือบอกกินสับปะปุนน่ะกลัวเลย
นะเห็นบ่เนี่ย
เดี๋ยวกินอยู่
ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบสองนิ้วนะกินแล้วเสียไว้ดันอยู่ สิบสองจุดห้า กว้างสุดอยู่ที่สองนิ้วนะคะสันหนาตัวนี้จะอยู่ที่ หกมิลนะคะด้ามยาวนะคะ เจ็ดนิ้วนะคะ ผมมีฟัก ผมมีแถมให้เลยเด้อนะคะ เอาเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย อันนี้เราสินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะ กรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดกันใดจงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จุ๋มมีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย